ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์ ก่อนรับชมวิดีโอฝากกดไลค์ กดติดตามไปสู่ 4,000 Subscribe ครับผม ไป let's go.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เลเจอร์นะครับก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาอยู่กับเว็บขุดบิตคอยมาใหม่นะครับนะก็สมัครครั้งแรกเราจะได้รับแรงขุดอยู่ที่ 1,000 GH/S ฟรีเลยนะครับผมนะก็นั่นแหละมาใหม่นะครับผมนะก็ลองมาขุดกันดูนะครับถ้าใครสนใจนะครับผมนะก็ถ้าใครสนใจก็ลองขุดดูนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับกดเข้ามาก็เจอกับ หน้านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะสอนการลงทะเบียนแล้วก็ไปดูรายละเอียดกันในเว็บนะครับผมไม่รู้นะว่ามันจะถอนได้จริงหรือเปล่านะครับนะก็มาลองลุ้นกันเอาเองนะครับในส่วนของตรงนี้นั่นแหละนะครับอันนี้ผมก็ ไม่ได้รับปากนะครับว่าจะถอนได้จริงหรือเปล่าหรือถอนได้อันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมนะก็ต้องลองดูเองนะครับถ้าใครอยากจะลองขุดก็ขุดดูนะครับ แต่ถ้าเว็บอื่นๆเว็บเคลมเหรียญพวกนี้โอ้ชิวๆเลยนะครับผมนะหรือเว็บที่ผมเคยลงไปครับขุดไลท์คอยนะถอนได้จริง นะครับ ก็เว็บทุกเว็บมันก็อาจจะมีบินหมดแหละนะครับผมนะก็โอเคนะครับท่านผู้ชมก็โอเคนะครับพอกดลิงก์เข้ามานะครับก็เจอกับหน้านี้นะครับท่านผู้ชมก็เห็นใช่ไหมครับว่านี่ ลงทะเบียนฟรีตอนนี้นะครับรับ 1,000 ฟรีนะครับก็อย่างแรกนะครับ ให้เรานะครับทำการกดลงทะเบียนตรงนี้เลยโอเคนะครับแล้วพอมาถึงหน้านี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับทำการใส่ชื่อนะครับเป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วก็นามสกุลเป็นอะไรก็ได้แล้วก็ใส่ชื่อผู้ใช้ก็ที่เป็น username นะครับแล้วก็อีเมลแล้วก็รหัสผ่านแล้วก็ I am not a robot นะครับแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้แล้วมันก็จะเด้งเข้าสู่ระบบเลยนะครับก็โอเคเลยนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอตอนที่ผมเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับ let's go ครับผมโอเคนะครับพอเข้าสู่มานะครับเขาก็จะเจอกับหน้านี้นะครับก็หน้านี้ก็เขาก็จะเป็นหน้าแผงครอบคลุมนะครับตอนนี้ก็ Bitcoin แล้วก็ขุดอยู่นะ ก็ถ้าเราจะฝากนะครับฝาก 30,000 ซาโตชินะครับจำนวนฝากสูงสุด 12 BTC ถอนขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 8,000 ซาโตชิ ฮะถอนขั้นต่ำนะ 8,000 ซาโตชิเองเหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมนะก็ตรงนี้เขาบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ แดชบอร์ดผู้ใช้ของเรา เข้าสู่ตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคมก็วันนี้นะครับผมนะก็รายได้ วันหนึ่งก็จะได้เท่าไหร่อ่ะ390 ซาโตชิรายได้ต่อเดือนก็ 12,000 กำลังขุดก็ 1,000 GH ต่อวินาทีกำไรรายสัปดาห์ก็ 2,700 ถอนทั้งหมดก็ยังเป็นศูนย์พลังงานอิงก็ยังเป็นศูนย์นะครับก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะในส่วนของตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูอันแต่ละอันเลยตัวนี้มันก็ขุดให้เราไปนะครับผมนะแรงขุดเราอยู่ที่ 1,000 ก็โอเคครับเราสามารถขุดแบบปิดหน้าจอไปเลยก็ได้ครับเหมือนทุกเว็บครับคือไม่ต้องไปเปิดหน้าจอไว้หรอกก็ตอนนี้นะครับก็การลงทุนนะครับ ก็เริ่มต้นที่ 30,000 ใช่ปะก็จะได้รับอยู่ที่ประมาณ386 ซาโตชิ กำไรต่อวันเท่าไหร่ 5% หรอ อันนี้ก็ไม่แนะนำให้ฝากนะครับ อย่าเลยนะครับผมนะ ผมบอกเลยอย่าฝากนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าจะจ่ายจริงหรือเปล่านะครับ อย่าฝากมาขุดกันฟรีๆดีกว่านะครับผมนะ ก็โอเคนะครับผมนะ ก็วิธีการซื้อก็อยู่ตรงนี้สแกนหรือเอาที่อยู่ GI ที่อยู่ Bitcoin ตรงเนี้ยเอาไปใส่นะครับ แล้วก็กดเติมแค่นี้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะ อย่าเลย อย่าหยุดเด็ดขาดนะครับ มาขุดฟรีๆดีกว่า โอเคครับ เรามาดูส่วนของการถอนกันเลย ส่วนการถอนนี้มันก็จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน อ๋อเขาจะให้เราทำการแก้ไขนะครับ แล้วก็วางที่อยู่ไปปุ๊บ วางที่อยู่ของ Bitcoin แล้วก็ใส่จำนวนเงิน แล้วก็ใช้ที่อยู่ Bitcoin ของฉันถูกต้องติ๊กตรงนี้ด้วย แล้วก็ I am a robot ทำธุรกรรม แล้วเขาก็บอกว่า โปรดตรวจสอบข้อมูลและที่อยู่กระเป๋า Bitcoin อีกครั้งเพื่อความถูกต้อง แล้วก็ทั้งเงินต้นและกำไร คุณสามารถถอนได้ทันที 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ เพื่อให้คุณควบคุมการเงินของคุณได้ ประวัติการถอนก็จะโชว์ตรงนี้นะครับ แต่อันนี้ยังไม่มีนะครับ ก็โอเคครับ ก็รอไปนะครับผมนะ ขุดกันไปนะครับผม ชิวๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการอ้างอิงนะครับผมนะ การอ้างอิงมีอะไรบ้างก็มาดูนะครับ ก็จะมีแบบว่า 20% 10% 5% นะครับ ก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับผมนะ มาขุดกันไปฟรีนะครับผมนะ ในส่วนของตรงนี้ก็ชิวๆนะครับผมนะ ชิวๆเลย ก็มันไม่มีอะไรมากครับผมนะ มาขุดฟรีๆเลย สมัครครั้งแรกก็ได้รับ 1,000 แล้วนะครับผมนะ 1,000 GH ทับ S นะครับผมนะ ฟรีเลยนะครับ ตรงนี้เขาจะบอกว่าเพื่อช่วยให้แพลตฟอร์มของเราประสบกับการเติบโตอย่างรวดเร็ว และเติมศักยภาพ เราได้พัฒนาโอกาสในการทำงานของพันธมิตรสำหรับผู้สนับสนุนและผู้ใช้ที่กระตือรือร้นที่สุดของเรา สิ่งที่หมายความว่าเราจะให้ผู้ใช้ของเรามีความสามารถในการรับรายได้พิเศษจำนวนมาก โดยอ้างอิงจากแพลตฟอร์มนี้กับผู้ใช้ใหม่ อ๋อ เราก็สามารถเชิญเพื่อนเยอะๆนะครับผมนะ อย่างที่ผมบอกเลย เชิญเยอะๆนะครับผมนะ เชิญเยอะๆ เชิญไปทั้งในกลุ่มหรือในไหนก็ได้นะครับ ขอเชิญเยอะๆนะครับผมนะ ชิวๆเลย ก็โอเคนะครับผมนะ ในส่วนของตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นราคานะครับ ราคาตรงนี้คืออะไรอ่ะ คือที่เราจะซื้อแรงขุดนั่นเหรอ ก็จะคำนวณให้เราเหรอ โอ้โห แล้วก็มีพันธมิตรอะไรแนะนำเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็ไม่แนะนำให้เติมนะครับ อย่าเลย แล้วก็คำถามที่พบบ่อย มา เดี๋ยวเรามาดูกัน มันจะมีคำว่าฉันสามารถถอนรายได้ครั้งแรกเมื่อไหร่ 80,000 ซาโต 8,000 ซาโตชิครับ นะ ต้องรอให้ถึงนะครับผมนะ 1 เดือนเราจะขุดได้ประมาณ 12,000 ก็ลองดูกันไปนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าถอนได้จริงหรือเปล่า ก็ลองขุดกันได้นะครับ ถ้าใครสนใจ ก็โอเคครับ ตรงนี้จะเป็นสถิติสดนะครับ สมาชิกก็อยู่ที่ 10,000 กว่าคน พลังงานก็อยู่ที่ 10.7 นะครับ พลังงานที่มีอยู่ โอ้โห กี่ล้านเนี่ย 20 ล้านถึง 2 ล้าน ETH การจ่ายเงินก็อยู่ที่ 0.67 นะครับ runtime ของเซิร์ฟเวอร์ 7 วันนะครับ ราคาของตลาด Bitcoin ก็ 0.00 BTC แสดงสกุลเงิน BTC ดอลลาร์ ยูโร EUR นั่นแหละ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็รายได้รายวันนะครับ ของเราจะขุดได้ที่ประมาณ 390 ซาโตชิ รายได้ต่อเดือนนะครับ เราอยู่ที่ประมาณ 12,000 ก็นั่นแหละนะครับ ลองดูนะครับ ขุดไปเดือนหนึ่ง ไม่รู้จะถอนได้จริงหรือเปล่า ก็มาลุ้นกันนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ไปสู่ 5,000 subscribe ด้วยกันนะครับผมนะ Let's go ครับผม บ๊ายบายครับ